เอาจริงๆทุกวันนี้เริ่มเริ่มมานะเริ่ม ผมเคยไปบ้านเขาเริ่มแบบส่องกระจกเงี้ย
อ่า อ่า แต่ก่อนล่ะแต่ก่อนเอาแต่ก่อนแต่ก่อนตอนตอนมาอยู่ค่ายใหม่ๆ
อาบน้ำปุ๊บ เต๊ะไปดูหนังเหรอ
อ่า
คือมือลูบครีมแล้วก็ออกมาเลย
อ่าอ๋ออันนั้นคือแต่ก่อน
อ่า
ปัจจุบันนี้อ่ะไปดูหนังไปพี่ไป
เต๊ะแป๊บนึงสิบนาที
ที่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 เองเคยพูดให้พี่ฟังอ่ะที่เข้าไปในห้องเขาตอนนั้นอ่ะแล้วเองไปเห็นไอ้ชุดชุดชุดอะไรนะ
ชุดว่ายน้ำ ปกติแบบชุดว่ายน้ำเนี่ยอย่างเราแบบใส่บ็อก
อ่าอ่า
บ็อกเซอร์แล้วก็ถอดเสื้อ
บ็อกเซอร์เออบ็อกเซอร์ถอดเสื้อ
เขาอยากใส่เหมือนเราไง
อ่า
เกงในตัวเดียวแล้วก็เนี่ย คือ มันจะทัวร์ลงผมหรือเปล่า คุณอยู่ด้วยกันทำไมคุณไม่พูด
เอา ไม่ก็ให้คนนอกพูดไง คนในเขาเห็นบ่อยแล้ว